เป็น Hero ในตำนานอย่างนั้นเหรอ แหมตอนนี้ก็อยู่ในหน้าของเออหน้าเข้า game แล้วนะคือ game นี้เป็น game ตามชื่อแม่งเลย Hero Legends เล่นอะนะแม่งอย่างเอาเลยอะคือตัวแรกอะก็ก่อนว่าจะไม่เล่น game นี้หรอกกะว่าจะแบบไปเล่น game เก่าๆที่เคยอ่านลงไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่งน่าสนใจตรงเนี้ยสามารถเลือกเป็น super villain หรือซูเปอร์ Hero ได้เหรอโอ้โหนี่ก็มันเลยดิ แหมแล้วด้วยความที่กูแบบ มันเคี้ยวพวก Hero มันร้านว่าแต่ Hero สิบคน เฮ้ยแล้วเดี๋ยวทำไม Hero ตันแค่สิบคนแต่ villain ตันถึงสี่สิบเลยนะ มันความเออสมเหตุสมผลอะไรกันนี่ไม่ทันแล้วตอนนี้เข้ามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเห็นคนออกโอเคชัวร์ไปเล่น Hero ดีกว่า <laughs> กูว่า Hero ต้องโกงแน่ๆเลยไม่ไม่มีคนเล่นหรอกเฮ้ยมาตรงนี้ก่อน Get first your power ไอ้น้อง ขอดิ คือต้องการอะไร โอ้แม่เจ้า power เอ่อ magic blaze power ability โอ้ไปเล่นตัวตัวร้ายดีกว่าแม่งไม่เห็นเก่งนี่ไงตัวร้ายดีกว่าไอ้เชี่ยไหน ตัวร้ายพลังจากไหนขอดูหน่อยดิ พลังเหมือนกันปะพลังเหมือนกันเลยเหรอ ไม่หนุกแล้ว <laughs> อืมตัวร้ายมันต้องมีพลังล่องหนดิวะ พลังล่องหนมาแววตอนนี้ ใช้ไงอ่ะเอ้ากดไปแล้วนะ อืมกดใช้ power เดี๋ยวนี้ now กด equip โอเคได้แล้ว โอ้ย ability ล่องหน แป๊บเดียว แค่ <laughs> แป๊บเดียวนะ โอ้พี่ เปิดประตู เปิดสิฟ้าอ๋อโอ้โห โอ้ my god อะไรกัน หายไป แล้วกดค้างได้นี่เองอืมท่านี้ก็ไม่มีใครเห็นกันแล้วยังร้านพิซซ่าร้านนี้ ขอแล้วนะ <laughs> พี่ขอแล้วนะน้อง เฮ้ยมันจะทำลายของได้ยังไงอ่ะ โอ้ต้องทำลายอย่างงี้เหรอเมื่อกี้ใครตีกูโอ้ตังตังเพียบเลยน้องเก็บสองร้อยสองร้อยอ้าวแน่จริงก็ตีกูให้ได้ดิกูคิดไว้ละไหน Hero หน่อยขอเจอหน้าหน่อยดิวะ หายไป อืมกูเหี้ย โอ้ยมันมันเห็นกูได้ไงมันเห็นกูได้ไงเห็นกูได้ไง มันเป็นไปได้จังไดโอ้ โอ้โอ้ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้ว หายไป ซ่อนเล่น ไอ้ยซุปเปอร์มาร์เก็ตขายปืนเนี่ยน้อง <laughs> ซุปเปอร์มาร์เก็ตแต่ขายปืนโห กูว่า High Volume Logic กดตรงนี้อันนี้คือเพื่อนทีมเราหรือเปล่าหรือว่าทีม Hero กันนะ ไม่รู้ ไป let's go มาซ่อนแล้วตอนนี้ไหนอะขโมยไงโอ้ขโมยงี้เลยเหรอ เฮ้ยเพื่อนเก็บไว้เพื่อนของกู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  เฮ้ยแบ่งกันดีแบ่งกันดีโหล นี่ไง เอาไปเอาไปแล้วน้อง นั่นอะไรอะ แหว่งบ้างดี แบ่งแบ่งหน่อยดีฮัลโหลนี่ไงกูเก็บหมดเลยเชี่ยปาละ ปาละจ้าเอ้ยมันหมดแล้ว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  ลงเรือไงเอาเรือตรงนี้โอเค เฮ้ยเสียงอะไร <gasps> เอ้าโอ้มันยิงมันยิงมันยิงประตูเปิดเลยโอเคไม่เป็นไรเราไม่สนอ่ะเราตอนนี้ก็เงินห้าพันแล้วนะเฮ้ยมัน แมสซิตี้ไม่ใช่ไม่มีตำรวจชัดๆตรงไหนมันใกล้วะเนี่ย
Five minutes later.
ไม่มีตรงไหนใกล้ด้วยว่าเราไปซื้อพลังดีบินมาก่อนดีไหม หรือเราไปเป็นตำรวจดีไหมตำรวจมันคนมันน้อยมากเลยทุกคนเออไม่อย่างเงี้ยไม่หนุกหรอกจริงๆ แม่งต้องไปกวาดล้างไอ้พวกชั่วร้ายหมด <laughs> เป็นพวกคนชั่วร้ายโอเคขายข้างล่างนี่ ชวฟมาขายแล้วจ้าโอ้ยคุยกับบอสใหญ่เดี๋ยว big boss เลย มาละอู้เมื่อกี้ Hero ผมสังเกตแม่งเหลือหกคนในเชี่ย สงสัยไม่ได้กัน ฉันย้ายทีมมาแล้ว mayday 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 โอ้ my god โอ้ my god defense มีเลือดได้หมื่นหนึ่ง <gasps> ว้าวอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยอืมเตรียมตัวตาย เตรียมตัวตายได้เลยตอนนี้เพราะว่าพี่ฟิลแม่งมาแล้วพอก็เปิดไอเคนาง นี่อะไรวะ โอ้จอยกรุ๊ปมึงไม่มีไม่จอยโว้ย เฮ้ย เอาหน่อยไหมอ่ะเอาหน่อยไหมอ่ะมึงเอาหน่อยไหมอ่ะฮัลโหลมึงเอาหน่อยไหมอ่ะ ชิ เฉย แม่งแม่งไม่ล็อกเป้าให้กูด้วยมันวิ่งเร็วจัด ตรงนี้ต้องไม่ได้การ เอา เอาติดไปแล้วเอา ไม่ได้การ เชียไอเชียเฮ้ยไหนไหนมัน เชียเชียตายหนึ่ง ตายตายแล้วมากเพื่อนเว้ยได้พันพันบักเดี๋ยว เอากูบักไปแล้วเอา เอฟ บี ไอ open up เอฟ บี ไอ stop stop นี่คือตำรวจ เข้าไปทำเคี้ยเข้าไปทำเคี้ยอะไรเข้าไปทำเคี้ยอะไร อืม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 ไม่ใช่คนร้ายปะวะเอานี่ตำรวจตำรวจนี่ บุกเข้าไปแล้วบุกเข้าไปแล้วบุกเข้าไปแล้วไหนไหนมันตรงไหน เฮ้ยเรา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 ปล้นได้วะเฮ้ยเราเราไปตรงนี้ได้ let's go go to เอาต้องต้องว้าไปเหรอนี่มันปล้นกันเยอะจังวะโอ้โหเชียร์แล้วกำลังไปเฮ้ยโอเคตำรวจเอง เฮ้ยมันจะกำลังปล้นร้านเพชรกำลังปล้นร้านเพชรอืมอย่างนี้ต้องติดตาม ลังหนตามมาแววตอนนี้เฮ้ยทำทำอะไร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 ทำ เฮ้ยจะตายลังหนหายไป กูลังหนอยู่เปล่ากูไม่ได้ลังหน เชียเชียเชียละ เชียเชียกระสุนหมดเจีย เอาไหมวะเอาเอาไหม หายไป หายไป เสียงแรงเลยไอ้เชี่ยไม่แรงเลยไม่คิดคนกูสู้ไม่ได้หรอกจริงๆสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวเออโอ้โอ้มีพลังอะไรกัน เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะกูเป็นผู้เล่นมือโอ้โหมันต่อยกูปีนเลยเชี่ย เอ้า เข้าคุกเลย โอ้ทีม เอ้ามึงก็เพิ่งโดนเหมือนกูเหรอนี่คุกอยู่ไหนวะเนี่ยคุกอยู่เทวดาเหรอเฮ้ยปนได้ปะปนไม่ได้ตอนนี้ ตอนนี้ของปนครบแล้ว ใครมาฉีดใหญ่ตามมาคือว่าต้องระแวงทุกอย่างที่แบบได้ยินเสียงตอนเนี้ย โอ้ แม่ง แม่งเอ้ย แม่ง กูกลับมาแล้ว ขอแก้มือใหม่หน่อยดิ เมื่อกี้กูประมาทมันเกินไป ต้องระหุ่นในตอนนี้ไม่งั้น กูตายแน่ๆถ้ากูไม่ระหุ่นตอนนี้กูตายแน่ๆน้องโอเคเรามาหลบหลบในมุมแล้วตอนนี้ไป super gas เออขโมย super gas ขโมยน้ำมันขายน่าจะขายได้อยู่นะ เชี่ยแม่งกูมาแล้วตอนนี้ด้วยกำปั้นเหล็ก โคตรแม่มึงเอ้า ขโมยไงวะ เอ้ามันมันหยุดให้ขโมยแล้วอะ เอ้า อีกูหดอ๋อขโมยตรงนี้เหรอปล่อยเลย ขโมยไม่ได้ แล้วขโมยตรงไหนกันแน่อ๋อตรงนี้หรือเหรอ นี่ไง นี่ไง เอ้า อ๋อสองร้อยบาท มัน <laughs> คุ้มไหมเนี่ยโอ้โหไม่ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลย แม่ง หายไปไอ้น้องหาไม่เจอหรอกเพราะพวกไอพีแม่งแอบ เฮ้ย เฮ้ย หายตัว มองไม่เห็นหรอกกูมันเจ้าแห่งการหลบหนีนะ เฮ้ยไอ้เชี่ยกูกลัว อย่ามึงอย่าว่ามาด้านหลังกูก็พอขอร้อง ไปแล้วจ้า อืมภาษาคือสมุนตามึงจะไม่มีทางเห็นกูอย่างเด็ดแน่นอนเฮ้ยอะไรอะ ฮีโร่อะไรสักอย่างทุกคนเราไปปล้นบ้านฮีโร่ดีกว่าวะแม่งกูหมั่นไส้มึงมานานแล้วโดนกู เราจะลงไปปล้นด้านล่างได้ยังไงอ่ะ มันบอกว่ามันมันอยู่ตรงนี้ทุกคนแต่เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวแล้วจ้า ว้า มันยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เฮ้ยโอ้ หายไป นี่ไงกูไปละ จะตายกูจะตาย กูจะตาย ไอ้มันมันเห็นกูได้ไงมันเห็นกูได้ไงกัน ว้า นิ่งเลยกูสั่นเลย แม่ง กูว่าบางที บางทีผมอาจจะไม่เหมาะกับการเป็นตัวร้ายก็ได้นะ ผมจะไม่เหมาะกับเป็นตัวร้ายอาจจะไม่เหมาะกับเป็นตัวดีด้วยไม่เหมาะกับเป็นอะไรเลยเหรอแม่ง โอ้ยแย่เลย เอาเป็นว่า อืมเอ่อสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะนะ แม่งคือเป็นตัวร้ายก็ไม่ลุงเป็นคนดีก็ไม่ลุงอ่ะจบสิ้นแล้วชีวิตกูไอ้เหี้ย <laughs> จบแล้วกลับไปเป็นคนดีที่บ้านดีกว่าทำอาชีพสุจริต <laughs> อาชีพสุจริตเออแม่งกูลิ้นพันหมดแล้วเนี่ยไม่เอาเป็นว่าเออ ไว้เจอกันดีกว่าอันนี้คืออะไรฮาวายา ข้ามเลยไม่คุย <laughs> ไม่หมดไฟเป็นตัวร้ายแล้วขอเล่าจากแก๊งนี้